ที่วิ่งไปไหน ได้เอาตังค์เอาเงินในกระเป๋า
เร็วมาก เร็วมาก
เอามา เอามาแพ็คเดียวแพ็คเดียวก็ได้นะ
สวีดู
อะไรครับ
สวัสดีครับ ไปนานปะบอส
แป๊บเดียวพี่
แป๊บเดียว นั่งกันพอ
อะไรครับ
นั่งกันพอ
พอพี่ โอเค
สวัสดีครับ
พี่จะอ่านแท็กให้ดู
สวัสดีฮะ เพิ่งเคยเห็นพี่ก้าวไลฟ์ ผมก็เพิ่งเคยเห็นตัวเองไลฟ์นี่แหละฮะ ไม่ต้องตกใจครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะฮะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย วันนี้วันอะไรนะ วันเสาร์ใช่ป่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์ทำอะไรกันอะ ทำงานกันหรือเปล่าฮะ มีใครทำงานหรือเปล่าครับวันเสาร์ พรุ่งนี้เจอกันครับ พรุ่งนี้เจอกัน สีฟ้านะฮะ ใครอยากแต่งตัวมาหาผมก็ แต่งตัวสีฟ้านะครับ พรุ่งนี้ธีมสีฟ้า ขออย่างเดียวฮะ อย่า อย่าสีสดกว่าผมแล้วกัน
ใครมี
คิดถึงโคตรสวัสดีฮะ คิดถึงเหมือนกันครับ
ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ photobook ถามมาได้เลย
สวัสดีนะฮะ พี่ก้าว save live ไหม เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่า save ทันหรือเปล่า เวลาไลฟ์อะ ลืมกด save หลายครั้งละ สีฟ้าจะตะโกน วันนี้สีชมพูแบบ ชมพูจริง ผมก็ไม่คิดหรอกฮะว่ามันจะชมพูขนาดเนี้ย ขอโทษทีนะฮะ ถ้ามันแบบว่า มัน แรงกว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่แต่งตัวมา อยากให้พี่ก้าวไลฟ์บ่อยๆเหรอ ได้ครับจะพยายามนะฮะ ทานข้าวเย็นหรือยังรอข้าวซอยอยู่ครับพี่วุฒิ พี่วุฒิไป
ใช่
มีเพื่อนๆพี่วุฒิเขาทำข้าวซอยนะเดี๋ยว
ใช่
ครับเดี๋ยวเขามาฝากให้กิน
เรามาคุยถึงเรื่อง photobook กันเนาะทุกคน เอ๊ะ หรือว่าพี่จะไปเข้า ไอ จี พี่ ที่ข้างบนดี
อันนี้พี่ถามใคร
ไม่ใช่ถามเธอเนี่ย ไม่เพื่อว่าเผื่อจะได้คุยนู่นนี่นั่นไง เพราะอันนั้นมันก็จะจะอยู่ที่อันนี้
Love you พี่ก้าว from Cambodia นะครับ สิ้นแสงตะวันเริ่มถ่ายเมื่อไหร่หรอตอนอันตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยอะ ว่าจะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ก็ ก็น่าจะประมาณ ประมาณปีนี้แหละฮะ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรจะมาบอกนะครับนี่วันนี้ใส่สีแดงครับ
เราเราคุยถึงเรื่อง photobook วันนี้นะ
ถ่ายชุด ถ่ายชุดอ่า ถ่ายชุดลง ไอ จี เฉยฮะ photobook มีกี่หน้าเหรอ
photobook
ตอนนี้เราเลือกได้หรือยังพี่วุฒิว่าเราจะเอากี่หน้า
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ ประมาณแปดสิบกว่าหน้า
ตอนนี้แปดสิบกว่าหน้าฮะที่เลือกไว้
แต่รูปรูปจะอยู่ที่ประมาณสองถึงสามร้อยรูป
ได้ข่าวว่าเราถ่ายมาหกพันนะพี่
เออไม่แต่ว่าตอนนี้เราเราต้องคัดก่อนไง เราจะใส่หกพันไม่ได้
อืมโอเคฮะ
อืม เราจะใส่หกพันไม่ได้ เออ ถ้าใส่หกพันก็คือ
ตรุษจีนต้องมาใช่ไหมฮะ มี spoil ภาพใน photobook ไหมเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะฮะ
นี่ไงเมื่อเมื่อกี้ลงไปแล้ว จริงๆลงไปแล้วเยอะแล้วนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอามาลง ไอ จี ให้ดูเลยก็ได้ฮะ มีมีมีอยู่เยอะมากเพิ่งโหลดรูปมา โหลดมาอย่างวะ น่าจะโหลดมาแล้วฮะ พี่ พี่ลินดาบอก พี่ลินดาทำไมวันนี้กลับไวอ่ะไหนบอกว่าจะรออยู่ตอนผมเลิกงานนะ รอไม่ได้ไปรับด้วยตัวเองไม่เป็นไรนะฮะเก็บ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะมีโอกาสเจอกันเมื่อไหร่ก็
เดี๋ยวส่งให้พร้อมลายเซ็นอยู่แล้ว
ก็ แอบเอามาให้ผมเซ็นได้ถ้า พี่วุฒิหันหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาจะเอาอะไรให้ผมเซ็นแบบไวๆอ่ะ อย่าเคอะเขินนะเดี๋ยวเสียจังหวะหมด
วันนี้เรามาคุยถึงเรื่อง photobook ละกัน
ทานข้าวเย็นกันหรือยังครับ จะหกโมงแล้ว
ใครใครซื้อ photobook แล้วกดกดหัวใจหน่อย
อยากฟังพี่เก้าอู้เหนือกะมันบ่มีคนอู้ตัวนะกะ
หนึ่งพันแปดร้อยคนหนึ่งพันแปดร้อยคนใคร
พี่วุฒิก็คนเหนือนะตีแต่แต่สำเนียงบ้านคนละ คนละสำเนียงกันคุยคุยด้วยกันบ่ฮู้เรื่องอะ
ใครใครซื้อ photobook กดหัวใจหน่อยรัวๆเลย
พี่ก้าวมือโดนลำโพงเหรอคืออะไรอ่ะ ยังไม่ได้กินตั้งแต่เที่ยงละ หาอะไรกินด้วยนะครับ ซื้อแล้วนะ ซื้อแล้วนะครับขอบคุณมากฮะไว้มารับเองกับมือนะฮะ พี่ก้าวมีคิวมาเที่ยวอีสานเหนือบ้างไหมก็น่าจะช่วง น่าจะเป็นช่วงแบบปลายปีฮะถึงจะแบบว่าเป็นงานแบบว่าอีเวนต์ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
photobook ซื้อได้ที่ไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะก๊อปปี้ลงไปให้แป๊บนึง
ครับคนเหนือนะฮะครับ พี่ก้าวกินอะไรรอกินข้าวซอยอยู่ฮะ เพื่อนพี่วุฒิเขาทำมาให้
เขา บอกว่า photobook ซื้อได้ที่ไหนบ้าง
photobook ซื้อได้ที่ไหนบ้างใช่ไหมฮะ photobook ซื้อได้ที่
เว็บไซต์
เว็บไซต์พี่วุฒิเลยฮะ
number nine เก้า number nine นพเก้า dot com เออ
มา ฉะอีกไหมฉะ
number nine นพเก้า dot com นะฮะ
จริงๆฉะเนี่ยน่าจะได้ปได้ได้ไปบ่อยมากฮะมันอยู่ใกล้กรุงเทพ เคยไปเที่ยวกาญไหมไปบ่อยมากเลยฮะ ช่วงก่อนที่แบบว่าหยุดยาวหรือว่าเมื่อก่อนอะเที่ยวบ่อยมากไปกาญบ่อยมาก แทบจะทุกเดือนเลย
นี่นะครับ รายรายละเอียดที่ทีมส่งเข้าไปในนั้นแล้วเนอะ ปักหมุดให้หน่อยก้าวปักหมุด ก้าวปักหมุดหน่อย
ปักยังไงอ่ะ
เออลองลองกดค้างไว้แล้วปักดิ
อ่า
ให้พี่วุฒิเซ็นได้ด้วยไม่ไม่เซ็นค่ะ <laughs> ลองกด
อ๋อลำโพงเสียงมันซ่าอ๋อสงสัยเป็นเพราะพัดลมพี่วุฒิหรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่นะ
น่าจะใช่อะบางคนแบบว่าเขาอาจจะใส่หูฟังอะไรเงี้ย
ไหน
แบบเขาอาจจะได้ยินชัดกว่าเรา
ไม่ทราบ ไม่ทราบไม่ทราบ ทุกคน pre-order ผ่านที่พี่ส่งเอ่อที่พี่ก้าวปักหมุดไว้เลยนะจ๊ะทุกคน ดับเบิลยู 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 ดอท number ไนน์ นะพวกนพเก้า ดอท คอม นะจ๊ะทุกคน
มือพี่ก้าวโดนลำโพงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะโทษทีนะ
พี่วุฒิต้องทำหนึ่งเล่มค่ะ แรงมาก แต่ละคนซื้อกี่เล่มกัน
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ไม่ทันไวมาก หายซ่าแล้วขอบคุณมากฮะโทษทีครับ สงสัยมือผมไปโดนลำโพงแล้ว ทักครับเสียงปกติแล้ว พรุ่งนี้ใครว่างไม่มีอะไรทำก็มาเที่ยวหาผมได้นะที่เซนลาดมีงานอีเวนท์ที่เซนลาดน่าจะประมาณบ่ายสามนะพี่วุฒิเนาะ
เออ
บ่ายสามฮะ มีร้องเพลงใหม่ด้วย แล้วก็มีของฝากจากญี่ปุ่นที่ไปมาตอน เมื่อช่วงธันวาที่แล้วฮะ พี่อยู่เชียงใหม่รอวันได้ไปหาตอน ตอนรับโฟโต้บุ๊กนะครับยินดีครับรอครับ
photobook ของเรา
เปิดพีถึงเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบเก้ามกราเลยไหมฮะ
เฮ้ยสามสิบเอ็ด
เราเปิดถึงสามสิบเอ็ดครับเปิดพีถึงสามสิบเอ็ด ฝากด้วยนะครับคนละเล่มสองเล่มบอกเพื่อนบอก น้องบอก จะมีวาสนาได้เจอไหมได้เจอครับได้เจอฮะ
เออ เขาถามถามว่า
อยู่สุราษฎร์รอรับโฟโต้บุ๊กนะครับ
เพลงใหม่แต่ไม่ใช่เพลงเพลงไม่ได้เพลงที่ของของ
เพลงใหม่แต่ไม่ใช่เพลงผมเองฮะก็เป็นยืมลิขสิทธิ์มาร้องเดี๋ยวเพลงตัวเองเดี๋ยวเราหาคนแต่งนะ
เออ สามสิบเอ็ดมกราคม
เปิดพีถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
ใช่แล้ว
ฝากด้วยนะฮะ
วันนี้ก็ F ได้นะคะทุกคนวันนี้ก็ซื้อกันได้นะจ๊ะ
ใช่เป็นโฟโต้บุ๊กของพี่วุฒิเองครับ
อ๋อน้องมิวถึงแล้วแป๊บหนึ่งนะ
เอาพี่มิ้วถึงแล้วเหรอ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกพี่มิ้วรอแป๊บนะขอโทษทีครับพี่มิ้ว
เดี๋ยวเข้ามา มิวมิวมิวเดินเข้ามาข้างในก่อนก็ได้ เข้ามาในซอยในหมู่บ้านอะมาซอยสิบเอ็ดตอนนี้พี่กับก้าวกำลังไลฟ์ photobook อยู่
ตารางงานพี่ก้าวดูได้ที่ไหนครับดูได้ที่ใน ใน Twitter ฮะจะมี
โอเคได้ได้ได้จ้า
จะมี account ที่ชื่อ
จ้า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 
เอสที เอ็มดี ฮะ พี่วุฒิ Twitter เอส ที เอ็ม ดี พี่ชื่ออะไรนะ
เอส ที เอ็ม ดี Thailand
เออ
X
ตามนั้นแหละครับ
เออ ได้ยินได้ยินใช่ไหมที่พี่พูดออกไปเสียงเสียงดังฟังชัดใช่ไหม เอส ที เอ็ม ดี Thailand search ดูได้ กดคลิกเดียวก็เจอแล้วทุกคน
ครับผม
ข้างในจะมีรายละเอียดการ pre-order อยู่เนาะทุกคน
ใช่ฮะฝากด้วยนะครับ
วันนี้ก็สามารถ เอฟ ได้นะทุกคน
I am number one from Indonesia โอ เอ็ม จี Very น่ารัก
คนละ เล่มคนละเล่มสองเล่มคนละเล่มสองเล่มก็ได้วันนี้
Thank you พี่ก้าวโชว์กินข้าวซอยหน่อย เอ่อสงสัยเนื้อยังไม่เปื่อยฮะ ตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มาสักที พี่ก้าวคิดถึงคิดถึงมากๆครับ
<laughs>
ได้ยินชัดเจนนะครับ ชัดครับ เดี๋ยวก่อนนะเขาคุยกันสองคนปะ
ฝากบอกผู้จัดการหนูคิดถึงอ่ะกวาง <laughs>
กินข้าวแรงยังยังครับกำลังรอกินข้าวแรงอยู่
วันนี้เราคุยถึงเรื่องโฟโต้บุ๊กเป็นหลักนะทุกคน เป็นยังไงบ้างไม่ไม่ถามกันหรอว่าถ่ายเป็นยังไงบ้าง ชอบชอบเซตที่ไหนบ้าง
เฮ้ยทำไมมีมีบอลลูนขึ้นอ่ะมันคืออะไรฮะมีบอลลูนขึ้นนะ
จริงๆเรามีเซตเรามีเซตเซอร์ไพรส์
มาไลฟ์บ่อยๆฮะก็เจอกันที่งานได้ฮะ
จริงๆเรามีซอยเออเรามีเรามีซอยวะเรามีเซตเซอร์ไพรส์ด้วยนะทุกคน
จะได้เจอกับน้องพีพีเมื่อไหร่หรอก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบเนาะน่าจะนำ
ยี่สิบ
นำนำเงินที่ได้จากการซื้อโฟโต้บุ๊กของละครดวงใจเทวพรหมครับไปบริจาคครับน่าจะได้เจอกันยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งมีอะไรอ่ะอ๋อ
ไม่เพิ่มเลย
โชว์สองนิ้วแล้วมันจะขึ้นนะโอ้โหพวกเรานี่ตัวจริงสงสัยไลฟ์กันบ่อย photobook พี่ก้าวไลฟ์กี่ชุดหรอจริงๆมีชุดเยอะมากมีชุดญี่ปุ่นชุดญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแบบนิปปอนบอยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเท่ๆอะไรเงี้ย
ฉันเอาไว้ข้างบนเลยเธอ
ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวหมาจะฉี่ด้วยฉี่
ฝาก photobook ด้วยก็เล่มที่สองนะฮะทำหัวใจได้ด้วย
เซตเซอร์ไพรส์อะไรครับพี่วูด
พี่ก้าวถ่ายรูปที่เมืองไหนบ้างเมืองไหนบ้างนะพี่วุฒิ
เมืองชิโซกะ
อ่าฮะ
โตเกียวเอ่อแล้วก็เมืองอะไรสักอย่างที่ใกล้กับกับภูเขาไฟฟูจิอ่ะมันจะมีอยู่เมืองนึงที่จำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มีในโตเกียวโตเกียวก็จะมีพวกชิบูย่าชิบูย่าฮาราจูกุอ่าแถวแถวโอซึกะอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่าวัดอาซากุสะ
ฮะ ใช่
เออชอบชุดไหนที่สุดวะ ชอบชุดไหนที่สุด
ยูกาตะฮะใช่ปะที่เราใส่อะ
เออใช่ยูกาตะอ้าว
ชอบชุดยูกาตะฮะ
อ้าวเลยตายละ
เคยตายไปละ
เลยตายละ
บอกไปแล้วไง
อ่า เรามีเซ็ตยูกาตะด้วยบอกไปแล้วอ่า
พี่ก้าวได้ไปดู Lovely Runner ต่อไหมช่วงที่หลังจากได้ดูยังไม่ได้ดูต่อเลยฮะช่วงนี้ ติดซีรีส์อื่นอยู่
ชิซูโอกะใช่
มี เซตน้องก้าวสามขวบไหมมีอยู่นะเซตน้องก้าวสามขวบอะ ใส่ขาสั้น ชุดนักเรียนครับผม
เฮ้ยพี่พี่บอยปกรณ์พี่บอยมา
spoil แค่นี้ฮะ
ก้าวยังจำพี่ได้ไหมพี่ก้าว
พี่บอย สวัสดีฮะโอ้โหพี่ทำไมทักกันแบบเนี้ย โอ้โหผมเจอพี่บอยครั้งล่าสุดที่ไหนที่แอร์พอร์ตดอนเมืองอ่ะ พี่บอยแกล้งผมอ่ะ สวัสดีนะครับพี่เป็นยังไงบ้างฮะกิจการ สวัสดีปีใหม่นะครับพี่บอย โอ้ ดู Lovely Runner จบแล้วเหรอเป็นไงบ้างอย่า spoil พี่นะ พอพูดถึงแบบว่าน้องก้าวสามขวบนี่แบบว่ามีแต่คนแบบรอซื้อเยอะมาก
มีชุดตอนออนเซ็นไหม ต้องไปรอดูใน photobook นะ
คิดถึงครับพี่บอยเจอกันนะครับ ไว้เจอกันนะครับพี่รอเตะบอลกับพี่อยู่นะ
พี่ต้องก็มาพี่ต้องก็มาพี่ต้อง
ไหนพี่ต้องพี่ต้องสวัสดีครับพี่เจอละ
นี่ไง
เป็นยังไงพี่ทริปอิตาลีสนุกปะ พี่ต้อง ได้ข่าวว่าไปเที่ยวอิตาลีเหรอแบบ วี ไอ พี เลย พี่ก้าวได้ไปออกกำลังกายบ้างไหมช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยมากครับอาทิตย์ละ ประมาณ สามสี่ วันได้จากปกติที่แบบว่าอาทิตย์ละแทบไม่ได้ออกเลยเพราะว่าทำงาน
ตอนถ่าย photobook เปลี่ยนชุดทั้งหมดกี่รอบ ตอนถ่าย
หลายรอบอยู่ฮะ
ประมาณสิบกว่ารอบได้
ใช่ ชุดมัน detail เยอะช่วงที่ไปถ่ายเพราะว่าหนาวมากๆฮะก็มีแบบ
สิบ
layer เยอะนิดนึงฮะ
อืม ขาย photobook ให้พี่บอยเลยพี่ก้าว
พี่บอยครับถ้าพี่บอยยังอยู่นะพี่ ฝากกด photobook ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะบอกว่าพี่ก้องเนี่ยประเดิม photobook ให้ผมเก้าเล่มแรก
เออใช่ มีแบบเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างไหมอันนี้ต้องไปดูใน photobook นิดนึง อาจจะมีพวกแวมแวมนิดนึง
อืม ครับ
<laughs> เซตในบ้านไงเซตในบ้านมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงพี่ต้อง คิดถึงพี่ต้อง
พี่ก้าวมืออย่าปิดลำโพงข้างล่าง
โหรู้อะว่าผมเอามือปิดลำโพงที่ข้างล่างขอโทษทีฮะ
อ๋อ
มันจับไม่ถนัดอะ ขายพี่บอย
ตอนไปถ่ายตอนไปถ่ายกี่องศาวะก้าว ตอนเช้าอ่ะ
ตอนไปถ่ายกี่องศา
ตอนเช้าเช้า
อู่เช้ามากอะมัน ตอนนั้นหนาวมากอะจำประมาณเลขตัวเดียวมั้งเนาะพี่อะ
เออ
ใช่แล้วตอนกลางคืนแบบลมแรงมาก
ประมาณเจ็ดองศากลางคืน
เจ็ดอะ
งั้นพี่ขอซื้อเซ็กซี่เซ็กซี่ล้วนๆ อันนั้นต้องทำแยกครับพี่ต้อง เดี๋ยวผมให้พี่มาไลฟ์ซิกแพคให้เลย พี่ก้าวสบายดีไหมฮะก็สบายดีมากๆเลยฮะ
แซงซื้อยามาให้มันหน่อยนะ
ได้สองสามจากรูปเด็กชายเก้า ครับผมก็ใครที่ถูกถูกหวยจาก การลงรูปของผมก็ นะฮะอุดหนุนโฟโต้บุ๊กผมด้วยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
มีไปญี่ปุ่นอีกไหมคะ
ที่ไทยหนาวไหมก็ช่วงนี้กรุงเทพอากาศดีครับก็ช่วงเช้าช่วง ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยอากาศดีมากเลยฮะ
มีไปญี่ปุ่นอีกไหม
มีไปญี่ปุ่นอีกไหมก็น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามฮอกไกโดฮะมีนา เป็นฮอกไกโดแรกของผมเลย
ใช่
ยังยังจองกันทันอยู่ว่าพี่เต็มยัง
ใช่ใช่ใช่ยังจองทันอยู่
ยังจองกันทันอยู่นะครับใครที่อยากไปเที่ยวกับผมหรือว่าแบบ
เหลือประมาณอีกสามที่
หาโอกาสหาโอกาสไปปีนี้มีมีทริปเยอะมากๆเลย มียุโรปด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แต่ยุโรปดูก่อนนะฮะเดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวบอกอีกทีฮะ
จันทำไมหนูปล่อยให้ แบบนี้เนี่ย
อืม
ให้เอาเอาเอา อะไรนะแปรงให้พี่หน่อย
เป็นข้างล่าง
อยู่ข้างหน้า
รอเงินเดือนก่อนนะครับไม่เป็นไรครับรอได้สบายๆฮะยังเหลือเวลาอีกหลายวัน ถึงวันที่สามสิบเอ็ดครับ
เอ้า
บอกเนิ่นๆนะได้ครับ
เขาบอกว่าหนับหนุนผมหน่อยหนูจะกด พี เก้าเล่มเลยเธอ พีเก้า
ไหนใครบอก
นี่ตตนับหนุนผมหน่อยนะครับ กดเลยเก้าเล่มเร็วๆ
ช่วยซื้อกันหน่อยนะครับสนับสนุนกันหน่อยนะครับ
เอาเลย อ่า
ไหนใครบอกเก้าเล่มฮะ รายงานตัวที จดชื่อนะพี่วุฒิจดชื่อ
เออจดแล้วจดแล้ว
แซวเล่นครับแซวเล่นเอาที่สะดวกนะครับ
ขอเลขพี่วุฒิ <laughs> พี่วุฒิยังไม่มีเลขอยู่
พี่เปรม Watch Your Life เหรอ
หน้าบ้านก็ไม่มี
เฮ้ยเปรม
หรอ
ได้คิวเตะบอลยังเปรม ได้รองเท้าใหม่ยัง เปรมอยู่ไหนวะยังอยู่อยู่ปะ
สะดวกเก้าเล่มค่ะ
สะดวกเก้าเล่มพูดแล้วนะครับ
จัดมาเลยจัดมาเลย แถวๆนั้นไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไหนอะเปรมอะ
น่าจะเก็บ
เออใต้ใต้ใต้นั่นอ่ะลองดูใต้เลยดิ ใต้ไม่มีดิ
พี่ก้าวจะไปอียิปต์ต่อเมื่อไหร่ฮะโอ้โห ไม่มีแผนแล้วว่าดีอียิปต์อะ แต่สนุกมากๆเป็นทริปที่แบบสนุกมากๆเลยฮะ อีเวนท์ที่ใต้เหรออีเวนท์ที่ใต้ส่วนใหญ่อีเวนต์ต่างจังหวัดของผมอาจจะมีเป็นช่วงแบบ จะเป็นอีสานใต้เหนือก็จะเป็นช่วงแบบ ปลายปีอะฮะ พี่ๆเขาจะพาไปส่วนใหญ่เป็นช่วงปลายปี
ตนัดตรงนี้
อยากมาหาพี่ก้าวแล้วครับผมคิดถึงมากๆไม่ได้เจอกันก็ ฝากอุดหนุน photobook ผมด้วยแล้วก็ เอามารับเองกับมือก็ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
วิญญาณ กองหน้าห้อง
ลงรูปอียิปต์อันไหนบอกด้วยได้ครับ จะได้ไปอีสานอีกไหมอีสานไปบ่อยมากๆเลยฮะ
ตามมานี่มา
นครปฐมนครปฐมเราได้ไปบ้างป่ะพี่
มีแต่ใกล้ใกล้ใกล้ๆนครปฐม
นครปฐมส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ใกล้ ใกล้ๆนครปฐมฮะ
ใต้นี้ก็มี ไม่มีที่ เอ๊ะ
รูปเต็มเครื่องแล้วไม่ถึงเครื่องพี่เหรอหรือว่าเครื่องเรา อยากขึ้นไปหาแล้วยินดีครับรออยู่นะฮะ
เราจะรับโฟโต้บุ๊กวันที่สามพฤษภานะจ๊ะ
รอดูถ่ายละครคู่น้องจีน่านะครับ ครับผมอยากเปิดกล้องแล้วฮะ ลงรูปอียิปต์ก่อนเดี๋ยวจะไปกดเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราต่อต่อรองกันเก่งนะพวกเราอ่ะ ได้ เฮ้ยรับ photobook นี่เราจัดกันกี่วันนะฮะ
จัดวันวันเดียว
จัดวันเดียวครับน่าจะเป็นยูเนียนฮอลล์เนาะ
น่าจะเป็นยูเนียนมอลล์
หรือว่าเป็นเป็นยูเนียนมอลล์ฮะแต่ไม่รู้ว่าใช้ห้องประชุมไหนเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงวันเดี๋ยวแจ้งอีกทีครับ
ยูเนียนมอลล์
ต้องโดนซักเล่มแล้วถูกครับ
มากกว่าหนึ่งเล่มก็ได้
ได้เจอน้องพีพียังน่าจะเจอวันที่ยี่สิบนี้ครับแล้วก็ ตรุษจีนเดี๋ยวรอลุ้น โอ้โหพอบอกว่ายูเนียนนี่คือแบบ คนดีใจกันเยอะมากเพราะว่าตัวเองอยู่ใกล้ไม่ใช่
อืม กดเก้าเล่มเก้ารอบได้รับที่เก้าเก้ารอบเลยไหมใช่
ใช่ครับกดกี่เล่มก็ได้ จริงปะเนี่ย
ใช่ถ้าถ้ากดรอบเดียวแต่สั่งสามรอบเอ้ยสั่งสามเล่มแต่ได้รอบเดียว แต่ถ้าเกิดสั่งหลายออเดอร์หลายออเดอร์ก็จะได้รับหลายรอบ
อ่า ฮะ
ถ้าเกิด รอบเดียวก็ได้แค่รอบเดียว
ถ้ารับที่ยูเนียนมอลล์เดี๋ยวไปกด
ทุกคนฝากฝากแชร์ไปด้วยนะฝากแชร์ ก็ไม่รู้หนูจะลงทะเบียนหมูกระทะทันไหม
นับตามออเดอร์ที่กดใช่ไหมครับ
ตามออเดอร์ที่ ใช่ นับตามออเดอร์ที่กดจ้า
อืม
แต่ถ้าเกิด กดหนึ่งรอบแต่สั่งสามเล่มแต่มันก็จะได้แค่ครั้งเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าหลายออเดอร์ก็จะได้หลายครั้ง
ฮะ อ่างั้นต้องกดเพิ่มแล้วฮะ
เออ
ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
มัดจัง
พี่ตัดขนให้น้องสักแบบว่าจำไม่ได้อะว่าเป็นพระจันทร์ อยากฟังพี่ก้าวร้องเพลงครับพรุ่งนี้เจอกันครับที่เซนลาดฮะ บ่ายสาม ร้องเพลงใหม่ด้วย
แสงแสง แสง เอาของไปที่พี่มิ้วก่อนไป พี่มิ้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
พี่มิ้วรอนานหรือยังอ่ะพี่พี่มิ้วมีธุระไปต่อไหมฮะ
ใช่พี่มิ้วมาแล้ว เลิกอะไรนะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปทำธุระต่อก่อนนะครับ มีพี่มารอไปถ่ายงานด้วยฮะ เดี๋ยวมาไลฟ์บ่อยๆครับ ไว้เจอกันนะฮะ ฝาก photobook ผมด้วยนะพรุ่งนี้ใครว่างไปเจอกันก็ ไปรับของฝากจากญี่ปุ่นที่เซนลาดด้วยนะฮะพรุ่งนี้ผมมีอีเวนท์ที่เซนลาด ปาบอส เดี๋ยวเจอกันนะครับ ลุงแอดมาเหรอสวัสดีครับพี่บอล ไปเจอนะครับวันที่ยี่สิบ บายครับหาอะไรทานด้วยนะครับ ไปแล้วฮะเดี๋ยวพี่เขารอ บ๊ายบาย